น้ำจิ้มอร่อยมาก
เอาเนี่ยเอา เอาหัวหมูเอ้ย
โอ้
เอาหูหมูสองขีด
โหเลยนะน้ำจิ้มอร่อย
ครับ
ขายยังไงอะ อันนั้นสามขีดห้าสิบค่ะ โปรโมท
หัวหมูนี้หัวเท่าไหร่
ห้าร้อยเองค่ะ
ห้าร้อยบาท
น่ากิน มารวมกันร้อยหนึ่ง
แล้วอย่างเป็นชิ้นเหรอครับ
ขีดละยี่สิบขีดละยี่สิบห้า
เนี่ยนะ
ขีดละยี่สิบ
ยี่สิบบาทเอง
น้ำจิ้มก็อร่อยขายได้ค่ะน้อยหน่อย
อย่างหูเหรอครับ
หมูยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าบาท
อันนี้เหรอคะ ยี่สิบบาท อันนี้ให้ห้าสิบสามขีดหรือจะเอาไปร้อยหนึ่งเลยหกขีด
ถ้าลิ้นเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบห้าเอารวมกันให้ได้ร้อย
ฮะ ลิ้นก็ยี่สิบห้าบาทโอ้โห ร้านนี้นะครับ ถ้าอยู่ที่ตลาดชุมชนบ่อบัว สุดยอด ห้าร้อยบาท แม่ค้าการันตีว่าน้ำจิ้ม รสเด็ดอร่อยมากหัวหมูพะโล้นะครับ จานนี้ผมซื้อมา ห้าสิบบาท ให้เยอะมาก แม่ค้าเขาการันตีว่าน้ำจิ้มเขาเด็ด เดี๋ยวเรามาชิมกัน อืม เขาพะโล้ได้หอม น้ำจิ้มเขาเด็ดจริง อืม เจ้านี้เขาอยู่ที่ตลาดบ่อบัวนะครับ เขาจะขายช่วงเช้าขายทุกวัน แล้วก็พวกหัวหมูเนี่ยไม่แพง ของเบลเลอร์เลยห้าร้อย เยี่ยม